ไม่รู้รีบกันมากไปหรือเปล่า จนเขียนป้ายออกมาแล้วอึ้งทึ่งจริงๆ ป้าอยุธยาตัวตึงที่เชียร์ลุงตู่แบบสุดๆ วันนี้ลงถนนที่ตลาดเจอชาวบ้านเคาะหม้อเคาะกะละมังสวนกลับนะครับ ไหนบอกว่าป้าอยุธยา คนแถวนี้รักลุงตู่มากเป็นยังไงล่ะป้า ชาวบ้านทั้งโชว์เสื้อแดงเสื้อส้มมาเคาะหม้อไหกะละมังไล่ป้าอยุธยา ป้าอยุธยาคิดว่าตัวเองแน่จริงยกโขยง พากันมาที่ตลาดเจอพ่อค้าแม่ค้าเคาะหม้อเคาะกะละมังไล่ซะงานนี้เสียหน้าไปเลย คุณป้าอยุธยา สลิ่มเคลื่อนพลลั่นกองรบเจอชาวบ้านเคาะหม้อไหกะละมังไล่สุดท้ายก็ไปอย่างน่าอายอาย ยังไงก็ยังสงสารป้าอยู่ดี อุตส่าห์นำพลเคลื่อนทัพเข้ามาบุกที่ตลาดเพื่อที่จะหาไพร่พลร่วมทัพ แต่สุดท้าย เจอหม้อไหกะละมัง ป้าเอ้ย